มาดูกันต่อในเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กันบ้างค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งตอนนี้นะคะเขาได้มีการเตรียมดึงศักยภาพของคนพิการค่ะ เข้ามาทดแทนแรงงานในสาขาที่ขาดแคลน รองรับการขาดแคลนแรงงานในสังคมผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมีการนำผู้พิการที่สามารถทำงานได้เนี่ย เริ่มให้เขาเนี่ยเข้ามาทำงาน
ใช่ครับ โดยมีการพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ผู้พิการมีศักยภาพในการสามารถทำงานได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ นายวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็ได้มีการไปเป็นประธานในการเปิดงานวันคนพิการสากลที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ซึ่งก็มีกิจกรรมสำคัญๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินหน้าสร้างอาชีพค่ะ สร้างศักยภาพของคนพิการ มอบเงินสนับสนุนคนพิการนะคะ กว่า 6.6 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้แก่คนพิการ หน่วยงานแล้วก็องค์กรที่มีการดำเนินงาน การส่งเสริมแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ มีรถสามล้อโยกจำนวนมอบให้จำนวน 5 รายนะคะ แล้วก็เงินปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการอีก 5 รายจำนวน 200,000 บาทนะคะ แล้วก็มีเงินกู้ยืมเพื่อการประกอบอาชีพของคนพิการ ประเภทรายบุคคลจำนวน 29 ราย เป็นเงิน 1,389,400 บาท แล้วก็มีการมอบเงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจำนวน 20 ราย เป็นเงิน 60,000 บาทค่ะ แล้วก็สนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน 14 โครงการจำนวนเงิน 4,930,000 กว่าบาทนะคะ ซึ่งก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ ในการที่จะมอบสนับสนุนให้กับคนพิการในการจัดงานเนี่ยในครั้งนี้นะคะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 6 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม ซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ นอกจากการที่มอบรางวัลแล้วขอโทษครับ คือเป็นการมอบความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับของคนพิการ แล้วก็ยังเตรียมที่จะส่งเสริมการจ้างงานคนพิการนะครับ โดยการขอความร่วมมือของภาครัฐ และก็เอกชนในการดำเนินการตามมาตรการทางกฎหมายนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในช่วงนี้คือของประเทศไทยกำลังประสบปัญหาเรื่องของเด็กเกิดน้อยนะครับ แล้วก็มีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวัยแรงงานเนี่ยจะมีไม่เยอะในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนพยายามที่จะผลักดันเรื่องของคนพิการให้มีศักยภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อจะมาทดแทนแรงงานที่เป็นช่วงรอยต่อที่ว่าไม่เพียงพอในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยก็จะมีการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการที่มีศักยภาพ แล้วก็มีความสามารถตามกฎหมายมาตรา 33 นะครับ ที่กำหนดให้ บริษัทที่มีลูกจ้าง100คนต้องจ้างคนพิการ1คนนะครับซึ่งหากไม่จ้างก็คือบริษัทจะต้องมีการเสียค่าปรับเพื่อเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคนพิการคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับซึ่งกฎหมายนี้ที่ออกมาก็คือต้องการสร้างอาชีพแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพให้กับคนพิการได้มีงานทำนะครับ
ค่ะ
ทั้งยังเป็นการสร้างกำลังใจ ให้กับคนพิการด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีการพูดคุยหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับในการที่จะขอความร่วมมือของภาคเอกชนในการส่งเสริมศักยภาพในการจ้างงานของคนพิการนะครับ
ค่ะทางนี้นะคะทางด้านของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะก็ยังได้บูรณาการร่วมกับกระทรวงอวนะคะ MOU กับ 5 มหาวิทยาลัยค่ะ Upskill แล้วก็ Reskill ให้กับคนพิการนะคะซึ่งมีการทำ MOU กับ 5 มหาวิทยาลัยทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางแล้วก็ภาคใต้แล้วก็สนับสนุนงบประมาณในการที่จะพัฒนาศักยภาพให้กับคนพิการเพื่อเป็นโครงการนำร่องนะคะโดยเชิญคนพิการเนี่ยเข้ามา Upskill แล้วก็ Reskill นะคะแล้วก็ให้มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเนี่ยส่งเสริมความรู้แล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆให้กับคนพิการนะคะถ้าหากว่าโครงการสำเร็จมีคนพิการปีละกว่า 10,000 คนเนี่ยได้รับการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากทั้งภาครัฐและเอกชนก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็ผลักดันให้สถานที่ต่างๆทั้งของหน่วยงานราชการแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยที่เป็นอารยสถาปัตย์นะคะหรือว่าที่สามารถเอื้อประโยชน์ให้กับคนพิการได้นะคะซึ่งก็
ใช่ครับ
มีการที่จะผลักดันในเรื่องของการมีงานทำของคนพิการด้วยที่สามารถทำงานได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะซึ่งก็ถ้าหากว่าไม่มีการจ้างงานเขาอาจจะอยู่เฉยๆแล้วก็รู้สึกเหมือนกับแบบว่าบางใช่ค่ะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยทำไมตัวเองไม่มีค่าในการที่จะสามารถไปทำอะไรได้เลยตอนนี้เนี่ยก็มีการจัดโครงการมาเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของทักษะฝีมืออะไรต่างๆเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นด้วย
แล้ว ท้อแท้ ใช่ครับ ใช่ครับในส่วนนี้
นะ ค่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกระทรวงพม.นะคะที่ได้มีการดูแลในส่วนของผู้พิการให้ได้มีงานทำนั่นเองนะคะต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเห็นกันที่เราพูดถึงกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือ จำนวนคนเกิดที่ลดน้อยลงใช่ไหมคะพี่ออส
ใช่ครับแล้วก็เราส่วนใหญ่ก็คือเข้าสู่ในช่วงของผู้สูงวัยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆคู่เนี่ยแต่งงานกันเขาจะต้องบอกกันไว้เลยว่าจะไม่มีลูก หลายคนเยอะมากจริงๆนะคะแม้แต่คนรอบข้างเห็นเยอะมากเลยที่ตั้งใจว่าแบบว่าพอแต่งงานแล้วเนี่ยไม่อยากมีลูกทีนี้ก็เป็นปัญหาสังคมเลยเพราะว่าจำนวนคนเกิดเนี่ยน้อยลง
ครับผม ใช่ครับ
แต่ว่าผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
เยอะขึ้นใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ช่วงระหว่างวัยแรงงานก็จะหายไปเพราะว่า
ใช่
คนเกิดน้อย
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้ถ้าคนพิการมีศักยภาพสูงก็สามารถเข้ามาทำงานในส่วนของแรงงานได้ก็ถือว่าเป็นผลดีที่นอกจากว่า
แต่ก็ ค่ะ
ประเทศไทยเราจะมีแรงงานเพิ่มขึ้นแล้ว แรงคนพิการก็ยังได้มีกำลังใจได้
ค่ะ
มีการมีงานทำแล้วก็เป็นการ
ใช่
เสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้กับคนพิการได้เป็นอย่างดีในส่วนนี้ครับ
ค่ะ